สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันเรื่องทองกับ GCAP รายการที่พาทุกคนมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารการลงทุนทองคำ ไม่พลาดทั่วโอกาสทองมองขาดทั่วโอกาสการลงทุนครับ เรามาเริ่มจากตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาก่อนครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาครับมีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจด้วยกันสามตัวด้วยกันครับ คือตัวเลขสำคัญที่หนึ่งก็คือ ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non Farm Payroll นั่นเองครับ คาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่ง ตัวเลขจริงครับออกมาดีกว่าคาดการณ์ครับที่ สามแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ตำแหน่งเลยครับ และตัวเลขที่สองครับคืออัตราการว่างงานคาดการณ์อยู่ที่ หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ตัวเลขจริงออกมาดีกว่าคาดการณ์เช่นกันครับที่ หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ และตัวเลขสุดท้ายครับก็คือตัวเลข ดุลการค้าครับคาดการณ์อยู่ที่ หกหมื่น เจ็ดพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์ครับ ตัวเลขจริงออกมา แย่กว่าคาดการณ์ครับ คือติดลบมากกว่าคือ หกหมื่นแปดพัน สองร้อย ล้านดอลลาร์นั่นเองครับ ฉะนั้นผมจะพาทุกคนไปดูภาพรวมกันก่อนนะครับ ภาพรวมของเศรษฐกิจของสหรัฐก็คือในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมามีประกาศตัวเลข สำคัญสำคัญสามตัวด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขยอดผู้ขอรับสวัสดิการ การจ้างงานนอกภาคเกษตรหรือ Non Farm Payroll และสุดท้ายครับ อัตราการว่างงาน ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งสามตัวเลขนี้ครับ ออกมาดีกว่าคาดการณ์ทั้งสามตัวเลยนะครับ เป็นปัจจัยที่กดดันดอลลาร์ครับ ให้มีบางช่วงครับหลุดบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญ และ ปิดตลาดครับ กลับมาปิดได้เหนือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งครับ เนื่องจากว่านักลงทุน มีการรอแพ็กเกจการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับ สอดคล้องกับนักลงทุนก็มีความกังวลถึงอัตราเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้น เนื่องจากว่าตัวเร่งก็คือตัวบอนด์ยิลด์นะครับ ปรับขึ้นมาแตะที่ หนึ่งจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ทำให้ตัวนี้ตัวนี้ครับบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยมีการ โตไวกว่าคาดการณ์นั่นเองครับ ต่อไปครับไปดูข่าวสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามั้งครับ ล่าสุดครับ ตัววุฒิสภาสหรัฐมีการอนุมัติ กฎหมายการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านที่ไบเดนเสนอแล้วครับ ด้วยคะแนนโหวตที่ ห้าสิบ เสียงต่อเสียงคัดค้านที่ สี่สิบเก้า เสียงนั่นเองครับ แต่ว่า ต่อไปครับวุฒิสภาเนี่ยครับจะมีการส่ง ร่างกระตุ้นเศรษฐกิจดังกล่าวกลับมาให้ฝั่งสภาคองเกรสครับ หรือว่าสภาของสสนั่นเองครับ เพื่อแก้ไขปัญหา บางอย่างใน ไส้ก็คือหมายความว่า เขาจะมีการกำหนดงบประมาณที่ สี่แสนล้านดอลลาร์ครับ โดยการแจกเงินให้กับสหรัฐต่อคนที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นั่นเองครับ และต่อมาครับ เป็นเงินช่วยเหลือสำหรับ ผู้ว่างงานครับ เงินนี้ครับเป็นเงินที่ให้ต่อเนื่องครับ สัปดาห์ละสามร้อยดอลลาร์ เพื่อครอบคลุม ชาวอเมริกันที่ เก้าจุดห้า ล้านรายที่ตกงานเพราะโควิดนั่นเองครับ ตรงนี้ครับต้องมาดูครับว่าปัจจัยล่าสุดก็คือตัวเลขการจ้างงานใช่ไหมครับที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ ก็บ่งบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นฟื้นแล้ว แล้วการที่ ฝั่งของ เดโมแครตเนี่ยครับอัดเงินเข้าสู่ประชาชนเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะทำให้ ตัวที่จะเห็นเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มมากขึ้นครับ เนื่องจากว่าประชาชนจะได้เงินดังกล่าวแล้วไปจับจ่ายใช้สอยครับ สามารถสะท้อนนะครับว่าในอนาคต ซี พี ไอ ครับก็คืออัตราเงินเฟ้อนั่นเองครับ จะบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐกลับมาฟื้นตัวได้ดีขึ้นมากน้อยเพียงไรครับ แล้วต่อไปครับก็คือมาทางฝั่งของ รัฐมนตรีกระทรวงการคลังบ้างครับ นายเจเน็ตเยเลนครับ ออกมาฟันธงนะครับว่า yield bond เพิ่มสูงขึ้นเกิดจากเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นฟื้นตัว แต่เขายังไม่ได้มีการวิตกถึงอัตราเงินเฟ้อนั่นเองครับ โดยวันที่ห้าหรือวันศุกร์ที่ผ่านมาครับ อัตราผลตอบแทนบอนด์ในระยะยาว สิบ ปี หรือว่า สามสิบ ปีนะครับ มีการพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เป็นการบ่งบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐนั้นฟื้นตัวเพิ่มมากขึ้นแล้ว แต่ครั้งนั้นก็ไม่ได้มีการวิตกเกี่ยวกับเงินเฟ้อที่จะเพิ่มขึ้นเลยครับ เนื่องจากว่าเขายังบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐยังต้องการเม็ดเงินที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนั่นเองนะครับ เพื่อต้องการให้การจ้างงานนั้นกลับมาตามกรอบที่ เฟด วางไว้ และก็เงินเฟ้อครับที่ขึ้นมายืนเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาจะมีการ บอกว่าควรปรับนโยบายการเงินหรือการคลังอย่างไรนั่นเองครับ ฉะนั้นต้องมาดูครับว่า แพ็กเกจที่มีมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนะครับ จะส่งผล ให้เกิดประโยชน์ในระบบเศรษฐกิจของสหรัฐได้มากน้อยเพียงใดครับ โดยมีการคาดการณ์ว่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนี้ครับ หากเข้าไปในระบบเศรษฐกิจแล้วจะทำให้การจ้างงานครับ ภายในปลายปีนี้ครับ จะกลับมาในภาวะปกตินะครับ แล้วก็เงินเฟ้อที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะได้เห็นภายในปีนี้ครับ แต่ก็ยังมีนักวิเคราะห์ออกมาบอกว่าการที่ รัฐบาลของสหรัฐนี่ครับมีการอัดเงินที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านนั้น จะทำให้ ตัวของเงินเฟ้อนั้นจะเห็นได้เร็วกว่าคาดการณ์นั่นเองครับ ก็คืออาจจะเห็นก่อน ปลายปีครับ ฉะนั้นต้องมาติดตามนะครับว่า เป็นไปตามนักวิเคราะห์หรือว่าฝั่งการคลังคาดการณ์ไว้หรือไม่ครับ และปัจจัยที่ผมนำมานี่ครับเป็นกลยุทธ์ครับที่เฟดมีการ กำหนดครับ หรือว่ามีการใช้ ในปี สองพันสิบสอง ที่ผ่านมาครับ คือการแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อหรือว่าบอนด์ยิลด์ที่พุ่งขึ้นนั่นเองครับ เฟดครับจะมีการเลือกใช้ Operation Twist ครับ ก็คือหมายความว่า มีการปรับลดสัดส่วนการถือครองบอนด์นั่นเองครับ โดยซื้อบอนด์ในระยะยาวนะครับ ก็คือหมายความว่าหากเราเข้าไปซื้อใช่ไหมครับ ก็ราคาบอนด์ก็จะเพิ่มขึ้น แล้วก็ อัตราผลตอบแทนก็จะลดลง ตรงนี้ครับจะเป็นกดเป็นตัวกดดันครับ ตัวภาวะเงินเฟ้อได้อย่างหนึ่งครับ อีกทั้งนะครับการเข้าซื้อบอลระยะยาวและเทขายบอลในระยะสั้นที่มูลค่าเท่ากันนั่นเองครับก็หมายความว่า จะไม่มีการ ปั๊มเงินเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจเพื่อซื้อบอลนั่นเองครับก็หมายความว่าเทขายแล้วก็ซื้อใช่ไหมครับในสัดส่วนที่เท่ากันฉะนั้น ตรงนี้มันจะ balance กันครับและสิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือจะไปกดดันผลตอบแทนบอลในระยะยาวนั่นเองครับ กลไกนี้ครับเฟดเคยใช้ในปี สองพันสิบสอง ครับเนื่องจากว่าปี สองพันสิบสอง ก็ต้องการเม็ดเงินที่จะกระตุ้นเหมือนกันแต่ว่ากูจะเกิดภาวะเงินเฟ้อครับสิ่งที่เฟดจะทำก็คือ มีการ Operation Twist นั่นเองครับ โอเคครับต่อไปพบกับนักวิเคราะห์ทางเทคนิคครับอาจารย์ปุ้ยว่า มีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับสวัสดีครับอาจารย์ปุ้ยครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ปุ้ยมีมุมมองต่อราคาทองคำอย่างไรบ้างครับ
ครับทองคำวันศุกร์นะครับก็ค่อนข้างผันผวนอยู่เหมือนกันนะฮะ มีการสวิงตัว ทั้งสวิงตัวขึ้นแล้วก็ อ่อนตัวลงนะครับนะก็ ถือว่า น่าจะรับข่าวนะครับรับข่าวในเรื่องของตัวเลข ภาคแรงงานนะครับ นะก็ ทำให้ราคาเนี่ยค่อนข้างจะผันผวนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในในช่วงเช้านี้ ในราคาทองคำเนี่ยมัน มันก็ดีดตัวขึ้นมานะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราก็มองเป็นลักษณะของการ rebound ไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ราคาก็ยัง เคลื่อนตัวต่ำกว่าระดับเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ นะแล้วก็ ช่วงเช้าเนี่ยนะครับนะ กราฟระยะสั้นนะครับในรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยราคาได้ขึ้นมาทดสอบที่เส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันนะครับแต่ก็ยังไม่ผ่านนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็คงจะต้องไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับในช่วง บ่ายนะครับหรืออาจจะเป็นในช่วงของวันพรุ่งนี้นะครับนะมันจะ ต้อง ขยับ แนวต้านออกมานะครับดังนั้นเนี่ย แนวต้านใน เบื้องต้นเนี่ยนะครับเราเรามองนะฮะน่าจะอยู่ระหว่าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ นะ กรอบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงของวันนี้นะครับ นะ ประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญอาจจะอาจจะต้องดูในช่วงบ่ายอีกทีหนึ่งนะครับในช่วงบ่ายวันนี้นะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนี้จะทะลุขึ้นไปได้ไหมถ้าไม่ได้เนี่ย มันก็จะย่อลงมานะครับนะแล้วก็แต่ยังยังไม่แนะนำให้ให้ให้เปิด short นะครับ นะเพราะว่า มันยังมีอีกแนวต้านหนึ่งนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญนะฮะ ถ้าขยับตัวขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง หรือ สามสิบห้า เหรียญเนี่ยให้แนะนำนะฮะสลับหน้ามาเก็งกำไรในทิศทางขาลงนะครับ มาดูในส่วนของ dollar index นะครับ dollar index นะครับอันนี้คือกราฟ dollar index นะฮะ ภาพรวมของ dollar index นะนะฮะยังยัง ยังมีลักษณะที่เป็น การดีดตัวขึ้นอยู่นะครับนะคือพูดง่ายๆว่ายังยังคงจะ แข็งค่าขึ้นได้นะฮะดังนั้นเนี่ย ทองคำก็น่าจะโดนแรงกดดันอยู่นะครับ นะอาจจะยังดีดตัวขึ้นได้ไม่มากนะฮะสำหรับราคาทองคำนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับถ้าดูทองคำในภาพใหญ่นะครับภาพใหญ่เนี่ยณตอนนี้นะครับการนับคลื่นเนี่ยยังเป็นการนับคลื่นในลงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่า sub wave เนี่ยก็คือคลื่นย่อยๆเนี่ยนะครับอาจจะมีลักษณะของการ rebound ขึ้นมานะครับนะแต่ว่าการ rebound ขึ้นนั้นนะครับยังไม่ confirm ในเรื่องของการกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับนะเนื่องจากว่า แนวโน้มของทองคำนะครับยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับทองคำระยะกลางเนี่ยนะเป็นขาลงอยู่นะครับนะดังนั้นการดีดตัวขึ้นหรือการ rebound ขึ้น นะฮะบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า จะเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างจะแข็งแรงอยู่นะครับดังนั้น หากราคามีการดีดขึ้นหรือ rebound ขึ้นนะครับแนะนำนะฮะ นักลงทุนที่ถือสถานะไว้ก่อนหน้านี้นะครับแล้ว เมื่อ rebound ขึ้นมาเนี่ยถ้า สถานะถ้ามีกำไร นะครับ หรือเสมอตัว นะฮะแนะนำปิดสถานะทำกำไรที่กรอบแนวต้านไปก่อนนะครับเพราะว่าในเบื้องต้นเนี่ยนะครับระยะกลางเนี่ยมันยังเป็น แนวโน้มขาลงอยู่นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะมีการพักตัวจากแนวโน้มขาลงนะครับ การพักตัวแนวโน้มขาลงก็เป็นลักษณะของการ rebound ขึ้นระยะสั้นๆนะครับนะก็ ลองดูที่แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูภาพ ทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ อย่างที่บอกนะเมื่อสักครู่นี้นะฮะในเบื้องต้นของแนวต้านเช้าวันนี้นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญนะฮะไปจนถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ ทองคำ จะเป็นในลักษณะของการ rebound นะครับ ถ้า rebound ไม่ผ่านตามกรอบแนวต้านนะครับ ก็จะเกิดการย่อตัวหรือพักตัวนะฮะโดยกรอบแนวรับจะอยู่แถวๆที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ เหรียญถึง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับในเบื้องต้นนะฮะ หากมีการย่อตัวหรือพักตัว ก็สามารถที่จะเข้าซื้อได้นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าณตอนนี้นะครับ ทองคำในกราฟรายสี่ชั่วโมงเนี่ยนะฮะ มีสัญญาณที่เป็น bullish divergence นะครับคือพูดง่ายๆว่า สัญญาณ indicator เนี่ยมันขัดแย้งกับราคาจริงนะครับนะดังนั้น เป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างว่าตลาดกำลังจะเริ่มเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับดังนั้นเนี่ยเรามองว่าในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีการ rebound ขึ้นไปนะครับและในช่วงเช้านี้ก็มีการ rebound ขึ้นมาจริงๆแล้ว เราก็มองว่าการ rebound ขึ้นเนี่ย มันน่าจะทำได้สูงกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าราคามันค่อนข้างจะต่ำแล้วแล้วมีสัญญาณที่เป็น bullish divergence ตรงนี้นะครับก็ ฝากนักลงทุนนะครับรอจังหวะของการ rebound ขึ้นมาแล้วก็หาจังหวะปิดสถานะทางกำไรนะครับถ้าไม่ผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า เหรียญ สลับหน้ามาเปิดเล่นในทิศทางขาลงแทนนะครับ มาดูในส่วนของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า เนี่ยนะฮะในเบื้องต้นเนี่ย นะครับช่วงเช้าเนี่ยแนวต้านจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นสี่พันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวต้านของทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า ในขณะที่แนวรับเนี่ยจะอยู่แถวๆที่บริเวณ สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ บาทนะครับไปจนถึง สองหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับอันนี้จะเป็นกรอบแนวรับทองคำ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับนะก็ฝากนักลงทุนนะครับคงจะต้องเก็งกำไรในกรอบนะฮะแล้วก็เก็งกำไรในช่วงของการ rebound ขึ้นไปนะครับ แต่อะไรก็ตามนะฮะนักลงทุนยังคงต้องติดตามในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจที่จะประกาศในค่ำคืนนี้นะแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจ ที่สำคัญในในรอบสัปดาห์นะครับ ฝากคุณจรันทรด้วยครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ปุ้ยครับงั้นเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวเลขค่ำคืนนี้มีประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอะไรบ้างครับ ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาครับมีประกาศตัวเลขสินค้าคงคลังภาคค้าส่งคาดการณ์อยู่ที่ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ ฉะนั้นครับ ในสัปดาห์นี้ครับผมต้องบอกนะนักลงทุนต้องจับตาเลยครับว่า ตัวเลขกระตุ้นเศรษฐกิจครับไม่ว่าจะเป็น แพ็กเกจมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านครับที่มีการคาดการณ์นะครับว่าไบเดนจะมีการลงนามก่อนวันที่ สิบสี่ มีนาที่ผ่านมา เอ้ยขอโทษนะครับ สิบสี่ มีนาที่กำลังจะถึงนี้ ฉะนั้นแพ็กเกจมูลค่า หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านเนี่ยครับเป็นปัจจัยที่จะ ผลักดันหรือว่าหนุนให้ราคาทองไปต่อครับเนื่องจากว่าการที่ปริมาณเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแล้วจะทำให้ตัวของดอลลาร์นั้นอ่อนค่าแน่นอนครับ ฉะนั้นนักลงทุนต้องต้องมาติดตามครับว่า จะมีข่าวอะไรบ้างครับในปลายสัปดาห์นี้ ขอขอบคุณนักลงทุนที่ติดตามรับชมสำหรับนักลงทุนท่านใดสนใจติดต่อสอบถามหรือเปิดบัญชีเพื่อการซื้อขาย สามารถติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ